เพื่อนยังไม่มาสักทีเลยอะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อรถเสียเหรอ รถเป็นไรอะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอลองทำก่อนนะลองทำไปก่อน ได้ได้ โอเคจ้ะ โทรหาพี่ออกัสดีกว่าเผื่อจะช่วยได้ ฮัลโหล พี่ออกัสคะ
ฮัลโหลครับ ว่าไง
ตอนนี้หนูต้องทำงานกลุ่มส่งอาจารย์นะคะพี่ ต้องรีบส่งด้วยอะ
เรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เออ อ๋อการลงทุนค่ะพี่สะดวกมาช่วยหนูไหมคะ
ได้สิ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้หนูอยู่ที่ มอรังสิตค่ะพี่ตึกห้า ที่พี่ขับรถเข้ามาพี่วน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 ใช่ปะพี่จะเห็นตึกห้าใช่ไหมเออแล้วก็พี่ก็เดินขึ้นมาชั้นสาม
โอเคลองหันมานี่หันมานี่
อ้าวเฮ้ยมาได้ไง โอ้ยหนักจังเลย อ้าวพี่การ์ดมาทำอะไรเนี่ยเปลี่ยนสายงานแล้วเหรอมาเป็นอาจารย์เหรอ
บ้ายังตอนเนี้ยพี่แค่ไอ้นี่เฉยๆมาเป็นให้คำแนะนำการลงทุนกับน้องๆ
อืม
ที่สาขาคณะการลงทุนนี่แหละ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยรู้เปล่าว่าที่เนี่ยเขามีชมรมใหม่ด้วยเกี่ยวกับชมรมเรื่องของการลงทุนนี่แหละ
ชมรมอะไรอ่ะน่าสนใจดีอ่ะ
ชื่อว่าชมรม Wealth Club ก็ชมรมของเราเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการลงทุนแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นอย่างเดียวนะจะมีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของงานศิลปะเรื่องของ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเสื้อผ้านาฬิกาเสื้อวินเทจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีด้วยโดยที่ทางชมรมของเราเนี่ยจะมีการเชิญวิทยากรตัวจริงเลยในเรื่องของการลงทุนนั้นๆเนี่ยมาอธิบายให้ฟังถึงที่มาที่ไปของเขาถึงวิธีการทำต่างๆแล้วก็ให้น้องๆสมาชิกในชมรมเนี่ยได้มีการลงหน้างานจริงปฏิบัติจริงให้เขียนแผนออกมาแล้วก็ present พูดคุยกัน ถ้าใครทำได้ดีก็มีรางวัลให้ด้วยนะแต่ถ้าใครสนใจในเรื่องของหุ้นจริงๆเนี่ยเราก็จะมีศูนย์ปฏิบัติการที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับโดยจะมาเจอพี่โดยตรงเลยนะในเรื่องของหุ้นก็จะได้เทรดจริงๆมีคนประกบดูแลกำไรจริงขาดทุนจริง ถ้าสนใจจริงๆก็
อ๋อ
มาที่นี่ก็ได้นะที่ห้องนี้แหละ
โอเค แต่เดี๋ยวก่อนพี่ต้องช่วยหนูทำงานก่อน
อืม งานอะไรอ่ะ
นี่หนูมีให้พี่หมดนี่เลย อ่ะหมดนี่เลยค่ะ
อืมดี
ค่ะพี่อย่างพี่อย่างเงี้ยอยู่ในแวดวงการเทรดหุ้นมาเงี้ยอะไรคือสิ่งสำคัญในการลงทุนคะพี่
อืม ก็สิ่งสำคัญในการลงทุนเนี่ยจะมีอยู่4อย่างหลักๆเลยหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้2เรื่องของประสบการณ์3ก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจในธรรมชาติของตลาดก็คือสินทรัพย์ที่เราลงทุน4ก็คือความเข้าใจในตัวเราเองโดยความรู้เนี่ยเราสามารถศึกษาได้จาก ถ้าเป็นน้องๆม.รังสิตเนี่ยก็ศึกษาได้จากที่นี่เลยเข้ามาที่ศูนย์ปฏิบัติการได้เลยนะหรือดูจากใน YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้ลงคอร์สเรียนอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราต้องเอาจากชุดความรู้ที่เราได้มาแล้ว ไปทดลองใช้งานจริงๆ แล้วใช้ระยะเวลาเก็บประสบการณ์ไป ส่วนความเข้าใจในตลาดเราก็ต้องก็คือมันจะสานต่อจากประสบการณ์ว่าเออ เราเริ่มเข้าใจพฤติกรรมของตลาดกันหรือยัง เพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะมีแค่2อย่างหลักๆก็คือเรื่องแรงซื้อแรงขาย ซึ่งในตลาดเนี่ยจะสามารถบอกถึงอารมณ์คนได้ เราก็แค่ทำความเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติปกติของมันอยู่แล้ว สุดท้ายเลยเข้าใจในตัวเอง ว่าเราเนี่ยเหมาะกับการลงทุนแบบไหน เรามีเวลามากไหม เงินลงทุนเราเยอะหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ มันก็จะ4อย่างเนี้ยเอามารวมกันเนี่ย ก็จะทำให้ สามารถอยู่รอดในตลาดได้ ประมาณนี้
ค่ะ เอาแล้ว ฮัลโหล ถึงแล้วเหรอ โอเคครับ
โอเค ได้เลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
ค่ะ
ในครั้งหน้าพวกเราจะคุยกันเรื่องอะไรฝากติดตามกันต่อไปนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ